สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับก็เป็นแอปหาเงินฟรีนะเป็นหาเหรียญ Bitcoin นะครับก็แอปนี้นะคุณไม่ต้องแนะนำเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคุณเล่นแค่10นาทีนะบางคนก็เล่นไม่ถึง10นาทีก็ถอนเงินได้เลยทุกคนแล้วก็จ่ายเงินจริงด้วยนะครับก็แอปนี้นะสามารถทำเงินได้จริงนะสำหรับใครที่สนใจที่จะหาเหรียญของ Bitcoin นะครับก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันใหม่นะครับที่ผมจะมารีวิวกันนะครับก็คือเป็นแอปที่เรานะครับสามารถที่จะเล่นได้จริงนะแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับตอนนี้ก็มีคะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.6 ดาวนะครับก็มีคนนี้ผมเขาบอกว่าเกมของแอปนี้โหลดเล่นได้เลยครับไม่หลอกลวงเหมือนกับหลายๆแอปที่ผมเคยเล่นมานะครับผมนะก็ถือว่านะครับว่าแอปนี้นะเล่นได้จริงถอนเงินได้จริงนั่นเองนะครับแอปนี้มีชื่อว่าแอป Bitcoin Pop นะครับ Earn Real Bitcoin นะครับเราก็ไปดาวน์โหลดกันเลยนะลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะย้ำว่าลิงก์นี้ไม่ใช่ลิงก์แนะนำเพื่อนนะเพราะว่าแอปนี้ไม่ต้องแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับก็ให้เรานะผมทำการติดตั้งก่อนเลยเนาะซึ่งแอปนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ครั้งนะครับหรือ 500,000 ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีรีวิวก็อยู่ที่ 4.6 ดาวนะครับหรือประมาณ 20,000 คนนะที่มารีวิว 4.6 ดาวนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดแอปนี้กันนะครับ โอเคครับผมนะก็แอปนี้นะผมก็จะบอกก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะเล่นแอปนี้นะเราต้องมีบัญชีที่มีชื่อว่า Coinbase ก่อนนะครับซึ่งบัญชีของ Coinbase นั้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของ Bitcoin Pop นะครับก็หน้าตาก็สีสันสวยงามเลยนะครับ ก็ในส่วนของ Coinbase นั้นนะครับก็คือเป็นบัญชีของการที่เราจะรับเงินนะจากแอปนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของบัญชีของ Coinbase ก่อนเลยนะครับ โอเคครับผมนะในส่วนของบัญชีของ Coinbase นะก็คือเป็นบัญชีนี้เลยทุกคนเนาะที่เป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ตัวสีทุกคนเนาะ Coinbase นี้นะเป็นบัญชีของการที่เราจะรับเหรียญ Bitcoin นะก็เหมือนกับกระเป๋าของ Bitkub หรือ Satang Pro นะก็เหมือนกันเลยนะครับผมนะก็ Coinbase นี้นะเป็นบัญชีของต่างประเทศนั่นเองเนาะเราสามารถที่จะสมัครได้โดยใช้อีเมลนะแนะนำให้เราใช้อีเมลจริงนะเพราะว่าเราต้องยืนยันตัวตนด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของ Coinbase นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทุกคนเนาะบัญชีของ Coinbase นี้นะวิธีการที่เราจะ สมัครนะ ถ้าเรานั้นมีอีเมลนะ เราใช้อีเมลนั้นที่เราสมัครกับอีเมลของ Coinbase นี้ไปสมัครกับอีเมล ไปสมัครกับแอปที่เราจะเล่นนั่นเองนะ ก็แนะนำว่าให้เรานั้นใช้อีเมลเดียวกันนั่นเองนะ วิธีการที่เราจะรับอีเมลก็มาที่คำว่าการตั้งค่าแล้วก็ไปรับอีเมลนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือนะเป็นพอร์ตนะที่ผมได้มีนะ ผมก็มีพอร์ตอยู่ที่ประมาณ3ดอลลาร์26 USD นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเงินที่ผมมีอยู่นะในส่วนของบัญชีนี้นะครับ ก็ลิงก์การดาวน์โหลดของ Coinbase ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ครับผมนะหลังจากที่เราได้ทำการไปสมัคร Coinbase เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำอีเมลที่เราใช้สมัครกับบัญชีของ Coinbase นั้นมาสมัครกับบัญชีของคริปโตไม่ใช่ดิของ Bitcoin Pop นั่นเองนะ ขออภัยทุกคนเมื่อกี้เนาะโอเคครับ แล้วก็พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดหน้าเกมนี้เสร็จนะเราก็มาที่คำว่า get start นะที่เป็นสีเขียวปุ่มสีเขียวข้างบนนะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะให้เราเลือกเลยนะว่าเราต้องการที่จะสมัครนะเชื่อมต่อกับบัญชีอะไรนะ ผมแนะนำให้เราใช้อีเมลที่เราสมัครกับ Coinbase นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาตอนที่เราจะถอนเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการสมัครก่อนเลยนะครับ โอเคครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะเชื่อมต่อกับบัญชีของCoinbase หรือบัญชีของอีเมลนั่นเองเนาะอีเมลที่ผมใช้สมัครกับ Coinbase เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งนะตอนนี้ผมก็มีคะแนนอยู่ที่ 34,446 คะแนนนั่นเองเนาะซึ่งคะแนนนี้มาจากการที่ผมไปเล่นแอป Bitcoin Blast นะครับแล้วก็แอปอื่นๆในค่ายของ Blink นั่นเองนะก็ผมก็ไปเล่นของ Bitcoin Blast แล้วก็ Bitcoin Block นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นแอปที่ 3 ของค่ายของ Blink นั่นเองนะผมจะบอกว่าค่ายนี้จ่ายเงินจริงนะคุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปอื่นๆนะมากดที่ More Game ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ไปดาวน์โหลดเกมอื่นๆในค่ายของเขานะครับก็ไปดาวน์โหลดเลยนะถ้าคุณต้องการที่จะหาเหรียญ Bitcoin ฟรีที่มันจ่ายจริงนะมันจ่ายจริงไม่ต้องแนะนำเพื่อนทุกคนก็ไปดาวน์โหลดเลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนในส่วนของการที่เราจะหาเล่นหรือจะหาเหรียญ Bitcoin จากแอปนี้ก่อนนะครับก็มาที่คำว่า play ตรงนี้ก่อนเลยนะกดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งโอเคครับแล้วก็จะมีวิดีโอโฆษณาโผล่เข้ามาหรือเปล่านะโอเคครับผมนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของเกมนะครับBitcoin Pop นะครับก็จะอยู่ในเลเวลที่1นะครับ Pop the Soda นะครับเราก็กดคำว่า play นะเพื่อทำการเล่นได้เลยนะครับกดเข้าไปเลย1ครั้งนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของเกมนะแล้วก็เขาก็เขียนว่า tutorial ก็คือเป็นการสอนนั่นเองนะเราก็กด play กันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องเล่นยังไงนะน่าจะให้เราเล็งเป้านะครับผมนะก็จะมีของเราก็คือเป็นสีม่วงนะให้เรายิงที่สีม่วงนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะมันจะมีดาวอยู่ข้างบนนะครับผมนะอยู่ที่3ดาวด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนกันเนาะซึ่งเราจะยิงยังไง อ๋อเราสลับได้ทุกคนนะ เอ้าผมสลับผิดทุกคนเมื่อกี้ เอ้า สลับผิดครับผม เมื่อกี้ผมผิด2ครั้งนะเดี๋ยวผมจะแก้ตัวใหม่แล้วกันเนาะในตาหน้านะครับนี่ก็ยิงไปอีกทุกคน อ๋อเขาให้เรานั้นสะสมแก้วนะผมก็มี1/3ตรงนี้นะข้างบนนี้ทุกคน นะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วนะครับเราต้องสะสมแก้วทุกคนเอามันไม่ยิงเหรอ โอเคก็ได้แก้วไปนะเป็นแก้วใบที่2แล้วนะครับ ก็เราต้องหาแก้วอีกใบหนึ่งนะครับในส่วนนี้ มันติดไปตรงนั้นทุกคน โอเคครับผมนะผมก็หมดนะ ดูซิว่าจะได้กี่ดาวกันทุกคนนะตอนนี้ก็ level complete นะเมื่อกี้ผมก็ผิดพลาดไปเดี๋ยวผมขอเอาใหม่นะผมนะสักตาหนึ่งเนาะก็ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมต่อไปนะคือตาต่อไปนะผมนะผมก็ต้องดูโฆษณาก่อนนะก็คือกดที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะเพื่อดูโฆษณาก่อนเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นในส่วนของเลเวลที่2กันนะครับผมนะเมื่อกี้ผมก็พลาดไปเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอแก้ตัวไปใหม่เนาะ โอ้โหเลเวลที่2โหดมากทุกคน โอเคยิงไปเลย อันนี้ก็สีน้ำเงินนะผมก็ขอปาตรงนี้แล้วก็ปาตรงนี้กันนะครับ น่าจะไม่พลาดกันเนาะ อันนี้ก็ผมขอใช้หลักการนี้ทุกคน ตอนนี้เราต้องเก็บสะสมแก้วนะทั้งหมดอยู่ที่4ใบด้วยกันนะครับ ก็ยิงอันนี้ที่มันขวานก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ด้วย แล้วก็สีแดงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ได้ไปแล้วทุกคนนะตอนนี้ก็เรียบร้อยทุกคนนะไม่ผิดพลาดอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันง่ายมากเลยเนาะในตานี้เนาะเดี๋ยวเราไปตาต่อไปทุกคนผมได้รับอยู่ที่ 2,581 แต้มด้วยกันเนาะตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ที่ 39,902 แต้มเดี๋ยวเรามาเล่นใหม่นะจะบอกว่าแอปนี้นะครับผมนะถ้าเราเล่นชนะนะเราก็ได้แต้มนะถ้าเราเล่นแพ้ก็ได้แต้มเหมือนกันและก็บางครั้งนะครับเราเล่นแพ้ได้แต้มเยอะกว่าการเล่นชนะด้วยซ้ำไปนั่นเองเนาะผมก็แปลกเหมือนกันนะว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นมุมขวามือนะข้างบนสุดขวามือที่เป็น 13/15 นะก็คือเป็นจำนวนครั้งที่เราจะเล่นเกมได้นั่นเองเนาะผมก็มีอีก13ครั้งที่ผมจะเล่นได้ถ้าผมเล่นหมดจนถึง15ครั้งนะผมต้องรอประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะถึงจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นตาที่3กันหรือเลเวลที่3กันนะครับก็มากดที่คำว่าปุ่มที่เป็นเครื่องหมาย ดูวิดีโอนั่นเองเนาะเดี๋ยวตานี้ผมจะเล่นให้แพ้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่าผมได้แต้มที่เท่าไหร่กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตานี้เราก็จะมาเล่นให้แพ้กันนะครับก็กด play เลยอันนี้คือเป็นเลเวลที่3นะก็เสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะเล่นให้แพ้เนาะเราต้องเก็บแก้วอยู่ที่5ใบด้วยกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเราสามารถที่จะปาอันนี้ถึง กี่ครั้งนะผมคิดว่าเราปาได้จนกว่ามันจะหมดนะ หรือไม่ก็มันสิ้นสุดอ๋อให้มันลอยไปทุกคนเห็นไหมมันจะยิ่งลอยไปทุกคนนะถ้ามันลอยไปจนถึงเพดานทั้งหมดนะแสดงว่าเราเล่นแพ้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอยิงให้ชนะก่อนแล้วกันไม่ใช่ชนะดิให้ได้เวลาก่อนแป๊บนึงประมาณนี้ อันนี้ก็ทำให้นะครับมันก็ลงมานะครับผมนะก็เดี๋ยวเราทำให้มัน ดันขึ้นไปก็แล้วกันนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะ มันใกล้มันขึ้นไปทุกคนนะเห็นไหมเกือบตายแล้วทุกคน ตานี้มันน่าจะตายนะผมน่าจะแพ้แหละตานี้ทุกคน เขาบอกว่าณตอนนี้เราก็แพ้แล้วนั่นเองเนาะ ผมก็เอามาดูสิผมได้คะแนนอยู่ที่ 3,000 คะแนนทุกคนนี่ผมแพ้นะเมื่อกี้ผมชนะผมได้ประมาณ 2,500 คะแนนเนาะอันนี้คือผมแพ้ผมได้ประมาณ 3,000 คะแนนดูสิผมบอกเลยว่าเกมนี้นะมันก็พิลึกกึกกืออยู่นะที่ว่าเราชนะเราได้น้อยกว่าบางทีเราแพ้เราได้มากกว่าที่เราชนะนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของการเล่นเกมนี้นะมันง่ายมากเลยทุกคนถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามได้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะถ้าเราไม่อยากเล่นแล้วเราก็กดคำว่า Home นะที่เป็นรูปบ้านข้างบนนี้เลยทุกคนเนาะกดไปหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะมาเด้งอยู่หน้านี้เลยนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับก็คือจะเด้งอยู่หน้าของแดชบอร์ดนะ ถ้าเราจะถอนเงินนะครับเราก็มาที่คำว่า next cash out นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้นะผมก็ได้ถอนเงินไปแล้วนั่นเองเนาะผมก็เหลือการถอนเงินนะผมนะอยู่ที่ประมาณ 5 วันนะ5 วันอีก 5 นาทีด้วยกันนะถึงจะถอนเงินได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปอื่นๆที่เราสามารถจะเล่นได้ก็เหล่านี้เลยเนาะคุณก็ไปดาวน์โหลดแอปเหล่านี้ไปได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดบิลการถอนเงินที่ผมได้ถอนเงินของแอป Bitcoin Block ให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือบิลการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินนะจากแอป Blink Financial นะครับหรือ Bitcoin Block นั่นเองนะครับผมนะผมก็ได้ถอนเงินไปทั้งหมดอยู่ที่ 0.0005 ซาโตชินั่นเองนะหรือเท่ากับประมาณ 0.03 ดอลลาร์ USD นะครับก็ฟันธงเลยว่าแอปนี้มันจ่ายเงินจริงนะครับก็อย่าลังเลเลยนะรีบๆไปเล่นกันนะครับก่อนที่มันจะปิดไปนั่นเองเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะกดปุ่มกระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากคลิปของเรานั่นเองนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ